สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะและวันนี้หนังหน้าโรงอยู่กับโปรเจกต์ใหม่ของค่ายเพลงที่เรียกได้ว่ามาแรงมากตอนนี้ นั่นก็คือค่าย High Cloud นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งค่ายไฮคาวก็เป็นค่ายที่กำลังถูกจับตามองจากแฟนเพลงทั่วโลก
อืม
โดยเฉพาะแฟนแรปเปอร์ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังแบบว่ามาเป็นแรปเปอร์ แอล จี บี ที คิว โปรเจกต์นี้ก็คือ Bear Knuckle แอล จี บี ที คิว Audition
อ่า
ก็คือจับ แอล จี บี ที คิว
ใช่
มา Audition Rap
อืม
โดยใช้เพลงเอวติดไฟ
อ่า
ของ Bear Knuckle นั่นเองนะครับแล้วเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้ว
ค่ะ
ว้าว
เออ
อืมนั่นก็คือคุณ เจ อาร์
เย้
ใช่ แล้ววันนี้คุณ เจ อาร์ ก็ได้เข้ามาอยู่ใน Bear Knuckle อย่างเต็ม
ตัวแล้วอืม
ได้เนาะก็แนะนำสมาชิก
อืม
Bear Knuckle ตอนนี้ก่อนนะครับ
อืม
ก็
ได้เลย
มีทั้งหมด สาม คนนะครับ
ค่ะ
คนแรกก็คือคุณ เอ็ม พี
ใช
เออแล้วก็คุณ
่
J JAZZSPER
อ่า
ที่แบบว่า featuring กับลำไยตอนนั้นเออ
ใช่ที่ทำกับลำไย
สร้างสร้างสร้างมันทอเออ
อ๋ออ๋อ
อันนั้น
ใช่
ที่ไป T-Pop
ใช่ แล้วก็ล่าสุดก็คือคุณ เจ อาร์ นะครับ
เจ๊
BUBBLEGUM
อืม
เออ ชื่อในวงการคือ BUBBLEGUM นะครับ
บับกาม
แล้ววันนี้คุณ เจ อาร์ ก็มีผลงานออกมา ชื่อเพลงว่า Zoom
ใช่ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็ได้มีการ
ซูม
featuring กับพี่กอล์ฟฟักกิ้งเอง แล้วก็มีการ featuring เพิ่มกับคุณเต้ยอภิวัฒน์ด้วย
ใช
อื่ ม
ก็ produce by คุณ BOTCASH
บอดแคชใช่ค่ะ
ไปดู เอ็ม วี กัน
ได้เลย
ค่ะ
โอเค
ไป
Señorita
เออ Señorita
Get low, get low, get low. Zoom มา let's get zoom มา let's get bounce มา let's get down เอา baby get boom ระเบิดดังตุ้มมา let's get loud มา
เออ
let's get boom get zoom zoom มา let's get zoom มา let's get bounce มา let's get down เอา baby get boom ระเบิดดังตุ้มมา let's get loud มา let's get boom get zoom Closer,
เอวอ
closer,
โคเซ
closer. ขยับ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 เข้ามา Pretty girl อยากจะเดินเข้าไปโอลาอยากให้เธอ living la vida loca yo sexy girl บิกินี่จากอาโกดาจับ in the pool ดูเธอเล่นน้ำอย่างมโนราเห็นเธอขยับตุ้มปะดาดาดับ twerk in the club เลยตรงนั้นสายดับผับปรับสูงไม่ถนัดแค่มองไม่ได้จับตอนเธอเด็กมามาซีตา
Yeah. มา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 เข้ามาโฟนเอ Head on the floor like a boom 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 ซูมให้มันชัดยังกับโฟแกเห็นแล้วน่าซัดให้มันดังตูมตูมย้อยลงช้าๆยังกับโคเอเกิดมาเป็นพี่ก็ต้องคูคูคูนะชุดธรรมดาเธอบอก
วู้ คุณเอ็มพี
no way ชุดบิกินี่ก็ต้องซูมก็ต้องซูม
โอ
เอ้
อยากตามตามตามไปเบิ่งซูมเข้าไปซูมให้ถึงในหัวใจของเจ้าได้บ่เถิบเข้ามาจักหน่อยก็ดี
๊ เห็นลูกเลยนะ
งามปานนี้ไอ้บอกเคยพอ มีผู้ใดอยู่บ่นอไอ้สิขอซูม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 เอาใจน้องนางมาซูมซูมซูม
Zoom มา let's get Zoom มา let's get bounce มา let's get down เอา baby get boom ระเบิดดังตุ้มมา let's get loud มา let's get boom get zoom get zoom มา let's get zoom มา
เอ
let's get bounce มา let's get down เอา baby get boom ระเบิดดังตุ้มมา let's get loud มา let's get boom get zoom Closer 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 ขยับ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 เข้ามา
มาดิ
Sumerada Wanna drive very in I said what ha ha Bubble B better be or you better wanna be Some and body slam that I must R E best of me let them see cooking with no recipe Corona muneka como me rapa tama
Attitude
Pretty chase back and grab a queen you
J Swag
Come up from up away Get a rubber bomb bomb take a little bomb you can reach baby bitch come a zoom but come a room all the yeah I'm take
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะโอ้
Show step that back flow กับ play a Margarita sexy daddy oh sexy girl let it go โอ้น้องคนงามอยากตามตามตาม
ไปเบิ่ง
ซูมเข้าไปซูมให้ถึงในหัวใจของเจ้าได้บอกเชิญเข้ามาหน่อยก็ดีงามวันนี้บอกให้พอมีผู้ใดอยู่บ่นอไอ้สิขอซูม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 เอาใจน้องนางมาซูมซูมซูม
ว้า
Zoom มา let's get zoom มา let's get bounce มา let's get down เอา baby get boom ระเบิดดังตุ้มมา let's get loud มา let's get boom get zoom
ไป
Let's get zoom มา let's get bounce มา let's get down เอา baby get boom ระเบิดดังตุ้มมา let's get loud มา let's get boom get zoom
เอ๊ะ
เอาใจน้องนางมา
เลิ
ปังมาก
ศ
ปังมาก
เพลงแบบว่ายกระดับอีกแล้ว
ใช่
พรีเมียมมากเพลง นี่แหละเธอเพลงของ High Cloud เพลงของ Bear Knuckle เนี่ย จะมีเอกลักษณ์ตรงที่แบบว่ามันจะมีท่อนที่แบบว่าเอาเพลงลูกทุ่งเข้ามาด้วย
อืม
อย่างเช่นเพลงเอวติดไฟก็จะแบบบ่ได้งามคือจังไผดอกพร้อมเปย์พร้อมปังอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามัน
อืม เออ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 
มันเป็นแบบ feel นั้นน่ะเออแล้วมันแบบมันได้มันเป็นแบบ unique ของแบบของบ้านเราจริงๆอ่ะเออ่แบบว่าอะไรที่มันเป็น
ใช
traditional ประจำถิ่นของเราเข้าไปแล้วมันดูมีเสน่ห์เนาะเออชอบที่แบบว่าให้พื้นที่แบบว่า
อื ม
แอล จี บี ที คิว เนาะ
ใช่ใช่
อืม
ได้แบบว่าได้เป็นแรป
ใช
จริง ๆจังๆ
อืม
่
เนาะแล้วก็ในอนาคตจะมีอ่าแรปเปอร์ที่เป็น แอล จี บี ที คิว อีกด้วยนะ
ใช่
เท่าที่เราแบบว่าแอบไปเห็นเทนนีเข้ามา
อืม
เพิ่งเซ็นสัญญาสดๆร้อนๆไปอืมคนนี้ก็คือแบบ ตัวแม่อีกคนหนึ่งเลย
ปังเหมือนกันใช่ไหม
ปังมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ไปด้วยเพลงฮะคุนะมาทาทาสักเล็กน้อยเพราะว่าแต่อันเนี้ยคือเราฟังแล้วนะเออเพราะว่าก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ดีมากๆเลยเนาะ
อืม ใช่ใช่ดี
ดูดิ มือกลองแบบ
โอ้โห อินเตอร์เนาะ
เออ
โอ้
เลิศ
โอ้
อ่า โลเดียวกับโรงแรมต่างดาว
ตอนที่เธอทิ้งไม่เหลียวแลฉันจะเป็นยังไงเธอก็ไม่เคยแคร์ตอนนี้อยากจะ return
เลิ
เห็นไหมมัน
ศ
diverse ไหม
หมดโอกาสของเธอแล้ว ไม่มีคนที่ใจอ่อนอีกต่อไปแล้ว Now I got the boys and I'm done being a toy.
เลิศ
Got all I want หน้าผมขนตาทาลิปคิ้วแป้งใช้ชีวิตตามที่ใจต้องการ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ
ฮะคุณมาทาชา
Baby girl, baby, I wanna party.
เอ
Tick a tock, twin, come follow me. Night boy, me gon' be out my Josie. Shake them, baby girl, shake the booty. Go low, go low.
บันโด บันโด
B B C so flow, so flow. Take control, don't let your boyfriend know. Go low, go low. Bando, bando.
บันโด
B B C so flow, so flow. Take control, don't let your boyfriend know.
I never care.
strong
ไม่มีข้อแม้ไม่มีกฎเกณฑ์
คือคนหลากหลาย character เนาะ
ใช่
มาเว้ย
ฮาคุนามาทาทา
เอะเอะกรีด
ใช้ชีวิตแบบไม่มี
เลิ
ไม่สนว่าจะไปยังอยู่ข้างบน
ศ
เครียดไปก็ไม่ไหวเอากูก็คน
รถแคส
แฟนเก่าน่ารำคาญก็ไม่ต้องทนคิดมากไปบางทีต้อง
ไม่ต้องทน
let it go หย่อนไปตึงไปต้อง
Let's go
let it flow ตอบช้าโทษที I'm making dough เครดิตคาร์ดกูไม่เคยต้อง on hold ผ่านไปสิบปียังเล่นดนตรีกูพอดีมันพรุ่งนี้ไม่มี ทิ้งกูแล้วมาขอคืนดี move on ละโทษที
I never care
ไม่มีข้อแม้
สวยมาก
ไม่มีกฎเกณฑ์ชีวิตจากนี้ฉันจะกำหนดเอง
กำหนดเอง
I'ma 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 do it my way
บันโด บันโด โกโล
ฮาคุนามาทาทา
โกโล บันโด โกโล โกโล
เลิ
เลิศ
ศ
ฮาคุนามาทาทา
บันโด บัน บันโด บันโดคืออะไร
คุณนายมาทา
เท่เนาะ นี่แค่แบบว่าสองผลงาน
ใช่
อืม
เออ แบบว่าล่าสุดของ High Cloud เนาะยังมีอีกผลงานอีกเยอะแยะมากมายเลยพี่เจมส์
อืม เยอะมากคือให้คราวทำหมดนั้นเยอะมากแล้วเดี๋ยวปีหน้ารอดูเลยค่ะ
อืม
เยอะกว่าเดิมอีกค่ะ เยอะมาก
แน่นๆ
แน่นอน
อืม
ก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิด
ใช่ค่ะ
ไปกด sub กดกระดิ่งช่องเขาไว้
อืมจะได้ไม่
ใช่
อืม
พลาด
ติดตามผลงานดีๆด้วย เพราะว่าเพลงบ้านเราคนที่ยังมีคุณภาพที่ทำงานเพลงดีๆออกมาก็ยังมีอีกเยอะเลย
ใช่ แล้วเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะ
ถู
เออเริ่มมีแฟนอินเตอร์เยอะมาก
ก
ๆ แล้วนะครับเออ
ใช
คน่ไทยก็ต้องไปช่วยกันสนับสนุนเนาะ
อืม
ผลงานของบ้านเราเนาะครับ
นั่นแหละค่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับผลงานชิ้นอื่นของ High Cloud
ใช่
แล้วก็ฝากหนังหน้าโรงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย